บรรยากาศวันนี้ อันนั้นเห็นมอเตอร์เวย์ใช่ปะ ถนนตรงนั้นอะ
ใช่ใช่
มอเตอร์เวย์อันใหม่นะคะ ฝั่งนี้ ดูข้างหลัง นี้เราจะขี่จักรยานกัน เช่าจักรยานมานะคะ ชั่วโมงละแปดสิบบาท อันเนี้ย ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบขี่ขี่คนเดียวนี่สี่สิบต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้แปดสิบบาท มันจะมีที่นั่งให้สองที่ แล้วก็ มีข้างหลังให้นั่งอีก เป็นเหมาะกับการเป็นครอบครัวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรา จะขี่ ถ้ารถกอล์ฟนี่ชั่วโมงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยบ้างไม่จอด
รถกอล์ฟชั่วโมงละร้อยเหรอ
ใช่ใช่
แต่จักรยานน่ะได้ออกกำลังกว่าเดี๋ยวแก้วจะปั่นจักรยานไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปกัน
ร้อนกลับมา
ไป ไป ขี่พาเพื่อนชมวิวนะ ขี่ข้างหลัง พ่อช้าๆนะ ค่อยๆไปปะ ไปโลด ว้าว ถือกล้องไปด้วย ช้าๆ ไม่ต้องถีบไว เพราะภาพมันจะเลื่อน มันจะเลื่อนไว นี่ <laughs> เออ ค่อยๆไป
ค่อยอยู่แล้วนี่
ช้าๆ ได้พระเล่มงามนะคะ ได้วิวสวย นี่ ลมดีค่ะ เห็นพระวิวสวยไหม เพื่อนๆมารีบมาดูแล้ว วิวสวยมากบนนี้
ตั้ง
นี่ค่ะ ข้างล่างคือเขื่อนลำตะคอง แล้วเราก็จะมองเห็นมอเตอร์เวย์สายใหม่ ลมดี ต้นไม้พวกนี้เหมือนอยู่บนภูชี้ฟ้าเลย แก้วใส่เกงขาสั้นข้างในนะ นี่ โทษนะ นี่ ปั่นจักรยาน ปั่นคู่ดูเงาแล้วกันเนาะ มันจะมองไม่เห็น <laughs> นี่ กังหันเริ่มมาแล้ว อุ้ย ดูลมสิฮะ เบาๆรถก่อน นั่นนั่นนะ ลมแรงมาก มือถือแทบไปไม่ไหวเลย จอดก่อน นี่ ลมแรงดูวิวข้างล่างค่ะ นู่นรถกำลังวิ่งอยู่ มอเตอร์เวย์สายใหม่ เห็นลิบๆ ว้าว พี่แก้วอาจจะมองไม่เห็นคอมเมนต์นะ เพราะไม่มีแว่นตา อันนี้แว่นตากันแดด แว่นตาสายตาไม่ได้ใส่ กันลม ก็จะมองไม่เห็นคอมเมนต์เด้อ ใครมาก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เด้อ ฝากคอมเมนต์ด้วย กระตุ้นการมองเห็น สวย เนี่ย ทุกคนก็เช่าจักรยานขี่กันหมดอ่ะ ที่จริงเดินก็ดีนะ ถ้าเราไลฟ์อ่ะ ชั่วโมงละแปดสิบบาทสำหรับปั่นสองคนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องไว้ให้ดูเราปั่นจักรยาน อันนี้ปั่นมาเรื่อยๆก่อน เนี่ยกังหัน มันสั่นหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ามือนึงถือจักรยาน มือนึงก็ถือวิดีโอ มือกล้อง นี่เลย สวัสดีค่ะ
ครับ
โทษค่ะ เราถ่ายรูปกันอยู่ โอ้กังหัน จอดดูกังหันก่อนไหม ไปตรงไกลๆผู้คนก่อน
จอดเลย จอดนี่ไงจอดตรงนี้หนูจอดตรงโค้งเนี่ย
ไกลๆคนหน่อย
จอดตรงโค้งเลย เยอะ
อุ้ย ตรงนี้ ตรงนี้สวย ว้าว
อ่าลง
เอา นี่ค่ะ
อืม
นี่เลย เราปั่นจักรยาน <laughs> ปั่นจักรยานสองคน ชั่วโมงละแปดสิบบาท แบบเนี้ย นั่งได้สามคน ถ้ามีลูกก็ให้ลูกนั่งข้างหลังอีกคนนึง นี่ค่ะ วิวสวยมาก ยามเย็นนะคะ กี่โมงแล้วเนี่ย ห้าโมงเย็น ดู กี่ต้นอะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เยอะเลย เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ กล้องจะดับ เมื่อกี้ดับไปครั้งหนึ่งละ ไลฟ์ครั้งแรกดับเลย เออ นี่ไง เนี่ย นี่ ถ่ายรูปตรงนี้ <laughs> ใส่กางเกงขาสั้นข้างในแล้วกระโปรงบานก็ไม่เป็นไร มีไฟ มีไฟด้วยอ่ะ เข้ากล้องเหรอ ใช่ วิตามินซีด้วย คือ คือวิวสวยมาก เก็บภาพได้เป็นล้านล้านวิวเลย ใครเนาะ
เดี๋ยวบอกให้ ที ดับเบิลยู เอ็ม ที ทักทายสุประชาติ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มาคนแรกเลย ขอบคุณค่ะ มองไม่เห็น ทักทายสวัสดีค่ะ อยู่ เราอยู่ตรงกังหันลม อ่างพักน้ำเขื่อนลำตะคองนะคะ อยู่บนเขายายเที่ยง บรรยากาศดีมากเลยนะน้ำเต็มอ่างเลย น้ำล้นอ่าง นี่ ตรงนี้คงไม่มีปลาหรอกเนาะ เพราะเขาดูดน้ำขึ้นมา มัน ที่ดูดน้ำมันก็คงปลาคงติดมาไม่ได้ นี่ฝั่งจากที่เราเช่าจักรยานมานะ มีห้องน้ำ ห้องน้ำบริการฟรี จักรยาน ถ้าขี่ปั่นได้คันเดียวก็จะชั่วโมงละสี่สิบบาท ถ้าสองคนอย่างที่เราเช่ามาก็จะชั่วโมงละแปดสิบบาทนะคะ นั่งได้สองคนแล้วก็มีให้ลูกนั่งได้ด้วยนี่ คันนี้เลยของเรา คันนี้แหละที่เราเช่ามา คันนี้ของแก้วเอง เช่ามาเมื่อกี้ ปั่นคู่กัน ปั่นเล่นแบบสนุกมาก กระโปรงเลอะเลย กระโปรงเป็นดอกหญ้าด้วยนะไม่พอ ไหวเหรอ เลอะน้ำมันจักรยานไปแล้ว จะออกหรือเปล่า กระโปรงขาวมาซะด้วยนะ โค้งขาว ก็ปั่นได้ ว้าวบ๊ายบาย
ฮัลโหล
เดิน บ๊ายบาย
มาทางนี้ จะไปชนคนเขาไง
นี่หน่อยสิ อันข้างหลังอะหันมาทางนี้ มุมเดิม หันมุมนั่นมา แค่จักรยานคันนี้นะชั่วโมงละแปดสิบบาทนั่งกันสามคน ถ้าตื่นมา ก็ใช่ มันปั่นง่ายมาก แม่ปั่นข้างหน้าที่พ่อซ้อนด้วย สามสองล้อ มันไม่ล้ม ฮะ เช่ามาไงแปดสิบ แปดสิบบาทชั่วโมงนึง อินทำดี ไม่ค่อยนั่งยองๆแล้ว ยายอยู่บ้านพี่เบนไงยายทำฟัน กินฟันแล้ว ว้าว ไม่ตามเขาไม่สนใจแม่เลย พอป้าอ้อยมาไงมาเหมือนเล่า ก็แม่บอกให้มัดเองล่ะ <laughs> วิวสวยมากพี่น้อง ดูค่ะดูวัยรุ่นคนนี้ คุยกับลูกสาว ลูกสาวบอกที่หนูไปไม่เห็นพามา กลับเมืองน้องลูกสาวกลับเมืองไทย
แล้วเมื่อคืนโทรหาพ่อเรา
นี่
เมื่อคืนโทรหาพ่ออยู่
กังหัน
อ๋อหลานคนอยู่คนละที่
เขาไม่สนใจพ่อกับแม่มาสามวันแล้ว พ่ออ้อยเขามาเราหมาหัวเน่า จะมาโทรไปลายังเชิดใส่เลย
ใช่
อ้อยเขามาไง อุ้ยอุ้ย
เธอเอาโทรศัพท์
ลมพัด
เธอโทรศัพท์มาทำ TikTok ดิ
เนี่ย
อืม
ร่วงตกไป
เดี๋ยวเราไปรอบๆเลย
อากาศดีดี
รอบๆเลย โอเค ดูวิวก่อนไหมลูก
เดี๋ยวเราก็จะขี่จักรยานไปต่อ
ดูวิวก่อน
นะคะ เขายายเที่ยงค่ะ อากาศดีดอกหญ้าสวยมาก
วันหน้าพ่อพามาพามา เออ
เดี๋ยวแม่ไปถ่ายดอกหญ้าตรงนั้นก่อน
งวดหน้างวดหน้างวดหน้ามาเที่ยวเขาใหญ่ไว้ดิ
พ่อพ่อ เอาไว้ก่อน มาถ่ายรูป
โอเคแค่นี้บ๊ายบาย
บอกว่าอากาศดีมากกระโปรง ทั้งเลอะทั้งเป็นหนาม โดนหนาม อ้าว อันนี้ดับไปแล้วแบตหมดแน่ๆเลยพ่อ แบตหมดไปแล้ว ใช่ไหม พ่อลองโทรดิ น่าจะแบตหมดแล้วล่ะ เนาะ แบตหมดจริงด้วย เอานี่ไงยังไลฟ์สดมันดำแดงอยู่เลย จอมันดำ นี่ตายแล้ว ขอโทษค่ะ จะออกไงเขาเนี่ย
หันไปนี่ข้างนี้ดิหันไปข้างนี้
ทำยังไงอะมันจอหวาน
ยังอยู่
เอาปิดพ่อ
นี่ไง
กดกากบาทออก แล้วก็หยุด stream
ตกลง